รวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2022 ซึ่งแต่ละรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าราคาไม่ตรงยังไงเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับเนื่องจากอาจจะมีโปรโมชั่นเข้ามาเสริม หรือว่าอาจจะเป็นสินค้าหมดก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะครับโดยภายในเดือนนี้นะครับจะมีมือถือรุ่นไหนลดราคาลงมาบ้างนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วมาไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับกับผม Dream m o l y Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ Samsung Galaxy A22 5G โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.6 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 90 Hz ด้วยกัน ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android 11 อยู่นะครับครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน3.1 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 700 5G Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซลมองมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 5 ล้านพิกเซลและก็เลนส์ Depth Sensor อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จอีก 15 วัตต์ โดยเจ้าตัว A22 ตัวนี้นะครับก็เปิดตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับผมซึ่งปัจจุบันก็จะมี A23 เข้ามาแทนที่แล้วนั่นเอง โดยในด้านของราคาเนี่ยก็จะลดหลั่นกันไปตามกาลเวลานะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาจะเป็นความจุที่แรม8 GB นะครับ storage 128 ราคาจะอยู่ที่ 8,299 บาทนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัว A22 นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 7,599 บาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับซึ่งราคานี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวนี้ยังสามารถต่อยอดได้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากจะได้มือถือรุ่นนี้นะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้ description เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูรายละเอียดเนี่ยก็สามารถคลิกดูได้ก่อนเช่นกันนะครับ อันดับถัดมาครับกับ OnePlus Nord CE 2 โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาที่ 90 Hz ด้วยกัน ในนั้นการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 11 นะครับครอบทับมาด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน11 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU ครับเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 900 Octa Core นะครับในด้านของเรื่องกล้องให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ย 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้ให้ความละเอียดมีที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จอีก 65 วัตต์ในรุ่นนี้ครับก็เปิดตัวนะครับเมื่อต้นปีนี้นี่เองนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยลดลงมาเยอะเลยนะครับจากเดิมนะครับตอนเปิดตัวเนี่ยจะเป็นความจุที่แรม8 GB นะครับ storage 128 ราคาจะอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับแต่ในปัจจุบันครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 12,590 บาท ก็สามารถซื้อได้แล้ว ซึ่งก็จะประหยัดลงไปนะครับ 2,000 กว่าบาทเลยทีเดียว ใครที่เป็นสาวก OnePlus นะครับผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาด มาต่อกันที่อันดับถัดมาครับกับ OPPO Reno 6 5G โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 90 Hz ด้วยกัน ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 11 อยู่นะครับครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน11.3 ชิปเซ็ตหรือ CPU ครับเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 900 5G Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับตัว main หลักเนี่ย 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide ครับ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์ โดยในทางของ OPPO Reno นะครับผมพูดเสมอหลายๆคลิปเลยนะครับว่าทางเขาเนี่ยออกมือถือบ่อยมากนะครับผมจริงๆในปัจจุบันเนี่ยเจ้าตัว Reno 8 ก็เตรียมเปิดตัวแล้วนะครับแล้วก็ที่วางขายอยู่ในปัจจุบันก็จะเป็น Reno 7 นะครับซึ่งเจ้าตัว Reno 6 เนี่ยราคามันจะต้องลดไปตามปกตินะครับเนื่องจากว่ามี gen ใหม่ๆออกมานะครับ gen เก่าเนี่ยก็จะต้องลดราคาเพื่อที่จะทำการตลาดได้หรือว่าจำหน่ายได้นั่นเอง โดยรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นความจุนะครับ RAM 8 GB Storage 128 ราคาตอนเปิดตัวจะอยู่ที่ 17,990 บาทนะครับแต่ในปัจจุบันครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 13,999 บาทเท่านั้น โดยราคานี้นะครับจะประหยัดลงไปเกือบ 4,000 บาทเลยทีเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าราคานี้ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับเพราะว่ามือถือตัวนี้ยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลย มาต่อที่อันดับถัดมาครับกับ Samsung Galaxy S21 FE โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.4 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ 120 Hz ในด้านการทำงานครับจะรันมาด้วยกับ Android 12 ครับครอบทับมาด้วย One UI เวอร์ชัน4 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU ครับเลือกใช้เป็น Exynos 2100 5G Octa Core นะครับในด้านของเรื่องกล้องจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับตัว main หลักเนี่ย 12 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ 12 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ telephoto อีก 8 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 25 วัตต์ โดยรุ่นนี้ครับมันเพิ่งเปิดตัวครั้งแรกเนี่ยในช่วงต้นปีนี้นี่เองนะครับในเดือนมกราคม บอกได้เลยว่ามันยังใหม่อยู่เลยนะครับซึ่งตอนเปิดตัวเนี่ยความจุเริ่มต้นนะครับ RAM 8 GB Storage 128 ราคาจะอยู่ที่ 22,900 บาทนั่นเอง ตอนนี้นะครับเวลาผ่านไปนะครับเป็นเวลา 6 เดือนหรือว่าครึ่งปีนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้สามารถซื้อได้ในราคาเพียง 17,900 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้เนี่ยคุ้มมากๆนะครับก็จะประหยัดลงไปนะครับเกือบ 5,000 บาทเลยทีเดียว จากมือถือนะครับใน rate ราคา 20,000 บาทต้นๆเนี่ยลดลงมาเหลือ 10,000 บาทไปปลายๆและยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมยังจะได้มือถือสเปคเรือธงใช้งานได้ยาวๆอีกต่างหากใครสนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อลิงก์ด้านล่างได้เลย มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ Xiaomi 12 โดยรุ่นนี้ครับใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.28 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้ไปที่ 20 Hz ด้วยกัน ในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 12 ครับ ครอบทับด้วย MIUI หรือว่า MIUI เวอร์ชัน13 ชิปเซ็ตหรือว่า CPU ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันครับ ตัว main หลักเนี่ย 50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 13 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ telephoto อีก 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก 67 วัตต์ โดยเจ้าตัว Xiaomi 12 ตัวนี้นะครับ ใครอยากจะดูรีวิวแบบจัดเต็มเนี่ยผมก็ทำคลิปรีวิวแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ สามารถดูได้ที่ปุ่มตัว i ด้านบนได้เลย แล้วก็ตัวนี้นะครับเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานมานี้เองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าราคาเปิดตัวก็ใช้ได้นะครับแอบหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่ารุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น RAM 8 GB Storage 128 ราคาจะอยู่ที่ 24,990 บาทนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนะครับผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยลงไปเยอะมาก ถ้าเกิดว่าใครซื้อทันตอนนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าคุ้มคุ้มจริงๆนะผมซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นความจุนี้นะราคาจะเหลือเพียง 24,000 กว่าบาทเท่านั้น ซึ่งจะประหยัดลงไป 4,000 กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าราคานี้เนี่ยจะต้องแย่งชิงกันหน่อยนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด แต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อไม่ทันนะครับก็จะมีอีกความจุหนึ่งนะครับ RAM 12 Storage 256 ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 26,990 บาทนะฮะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 22,390 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับก็ลดลงไปเกือบ 4,000 บาทเลยทีเดียวใครสนใจนะครับรีบกดสั่งซื้อเลยโดยเฉพาะความจุเริ่มต้นนะเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดอย่างที่ผมบอกไปเลย และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายนะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นราคาเนี่ยผมก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S22 Ultra โดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.8 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น 2K plus นะครับหรือว่า WQHD plus ภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Dynamic AMOLED 2X นะครับค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ 120 Hz ในด้านของการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 12 ครับครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน4.1 จากทาง Samsung ชิปเซ็ตหรือ CPU ครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันครับ ตัว main หลักเนี่ย108 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ ultra wide 12 ล้านพิกเซล เลนส์ telephoto 10 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ periscope อีก 10 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดอยู่ที่ 40 ล้านพิกเซลนั่นเอง แบตเตอรี่จะให้ความจุอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จอีก 45 วัตต์ โดยรุ่นนี้ครับ โอ้โห เพิ่งเปิดตัวมานะครับในช่วงต้นปีนี้นี่เองนะครับผม แล้วก็เป็นมือถือเรือธงรุ่นล่าสุดจากค่ายซัมซุงอีกด้วย บอกได้เลยว่าไม่คิดว่ามันจะลดโหดขนาดนี้นะครับผม โดยรุ่นนี้เนี่ยความจุเริ่มต้นนะครับ RAM 8 GB Storage 128 ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับเจ้าตัว S22 Ultra ตัวนี้นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเพียง 33,900 บาทเท่านั้น ผู้ชมฟังไม่ผิดครับ ราคาเนี่ยลดลงไปเยอะมากนะครับเกือบ 6,000 บาทเลยทีเดียว ซึ่งเอาจริงๆมันก็ลดโหดไปนะครับเพราะว่าระยะเวลาเนี่ยมันยังไม่ได้นานพอสมควร แล้วก็มันยังถือว่าใหม่อยู่ แล้วก็เป็นเรือธงของค่ายนะครับคือมันลดโหดมากจริงๆใครนะครับที่อยากจะได้มือถือเรือธงแล้วก็ตอนนั้นนะครับราคามันอาจจะสูงไปหน่อยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเป็นโอกาสของเราเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันลดลงไปเยอะจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครใช้งานเกี่ยวกับปากกาหรือว่าอยากจะได้มือถือสักเครื่องหนึ่งที่เท่กิมมิคไม่เหมือนใครนะครับผมแล้วก็เป็นมือถือเรือธงด้วยเนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับในราคานี้นะ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของรวมมือถือที่กำลังลดราคาอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2022 ซึ่งบอกได้เลยว่าแต่ละรุ่นเนี่ยก็ลดลงไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเราก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมไว้ก่อน ถ้าเกิดว่ารุ่นไหนราคาคลาดเคลื่อนหรือว่ารุ่นไหนเนี่ยสินค้าหมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากอาจจะมีโปรโมชั่นต่างๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นสินค้าหมดก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างเลยครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนหรือว่าเล็งรุ่นไหนไว้นะครับอยากจะซื้อรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและอย่างที่บอกไปครับใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกที่ลิงก์ดูรายละเอียดต่างๆ หรือว่าราคาต่างๆ ได้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาพวกเราอัปเดตนั่นเองนะครับและคุณผู้ชมยังสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ zixzester.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันที่เรื่องหน้าครับ See you again ทุกคนลาก่อน